นี่ก็ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟที่ด้านด้นมากินนี่แหละจ้ะ สปันนี่แหละ กาแฟสปัน ถ้วยเดียวอ่ะ
ถ้วยเดียวพอ
อ่ะแล้วโกงอ่ะ
เดี๋ยว เขาไม่เอา
มาถึงแล้วหยุดเวลาคาเฟ่โอ้ สูงมากนะ ถ้าใครขึ้นมาถึงนี่ได้นะเก่งจริงๆมี
ที่เดียวในสปัน
<laughs> ที่เดียวในสปัน โอ้ยไปไปไปเดี๋ยวมันมืดซะก่อน มืดจะลงยาก
ครับแค่นี้แหละ
แค่นี้ อุ๊บ
สาว ได้
ตรงนี้น่าจะขึ้นง่ายกว่ามั้ง
ใช่ลองดู มันน่าจะมีเนินขึ้น
เออที่เราขึ้น
ไป เตรียมตัวจะ มีลูกไก่ด้วย ลูกไก่เจี๊ยบเจี๊ยบ ว้าว เฮ้ยย่าเดินเจแล้วอึบ อึบอึบ โอ้ โอ้ อุ้ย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  อุ้ย
ให้หนูหน่อยได้ไหมอ่ะ ไม่เอาหมวกให้หนูหน่อย
ใส่ถุงน่อง จ้ะ โอ้ย โอ้ย ไป กราบลาก่อน กราบลาก่อนนะคะ ลูกจะกลับแล้วนะ ขอให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ ว้าย ว้าย สาธุให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะคะ ปู่ศรีสุโธแม่ตะกงค่ะ สาธุสาธุ โอ้ยขึ้นมาแค่นี้ เหนื่อยสต็อปไปก่อน สาธุกลับก่อนนะคะ ให้ลูกเดินทางปลอดภัยนะ มาไหว้เสร็จแล้ว จังหวัดน่าน หุบเขาเยอะ
รถคน
<laughs> แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งจ้าสาวน้อย มองเห็นไหมข้างหลังอ่ะ มีคนเขาก็รีบกลับเหมือนกันเขาบอกว่ามันจะมืด ลงทางเดียวใช่ไหม
ที่เมื่อกี้คุยกันอยู่เหรอ
นะ ใคร
ใช่ คุยกับเขาเขาบอกโอ้โหคนนี้ขับ ก็บอกว่ามีคนขับ
เกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยนะ
อืม ไม่ค่อย เหยียบคลัตช์แล้วก็
ดูเบรกดูอะไร
เหยียบค่อยแตะเบรก
เรียบร้อยยังกง
ตามคิวก่อนเขาว่า ให้คิวขึ้นให้คิวลงก่อน
อ๋อเขาบอกตามคิวใช่ไหม
ใช่มันจะมีเขาจะวอนอยู่ว่า
อืม
ลงได้ยังขึ้นได้ยัง
อืม
คิดอยู่ถ้าวอแบตหมดทำไง
อืม